ของคุณวีระพลสิงห์มี ก่อนจะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจจริงในลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านครับ การจัดงานฌาปนกิจศพคุณวีระพลสิงห์มีในครั้งนี้นะครับสำเร็จล่วงด้วยความเรียบร้อยดี เนื่องจากได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากท่านผู้มีเกียรติ ลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ซึ่งต่างเดินทางมาร่วมงานทั้งที่บ้านและที่วัดแห่งนี้
สวัสดีค่ะ FC เพื่อนๆวันนี้มา
ด้วยความรักและความอาลัยทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ
ฌาปนกิจศพหลานเขยนะคะ
อย่างสูงยิ่งไว้ณโอกาสนี้ และก็ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพทั้ง4คืนที่ผ่านมา
จะขึ้นวางดอกไม้จันทน์ค่ะ ให้ภาพบรรยายนะคะ
ขอบคุณที่ร่วมแรงร่วมใจขอบคุณแม่ครัว
คนค่อนข้างเยอะค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ไปร่วม วางสวดพระอภิธรรมศพและมาที่ วัดบ้านโนนศิลาแห่งนี้นะครับ เพราะว่าทางเจ้าภาพขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม
ช่อง YouTube ลำจวนจนจวนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลำจวนได้ทำคลิปออกมาอีก
ดีๆงามเอาเลย จะพ่อจะพ่อ เลี้ยวธุระก็ไปเรียน ใหญ่ขึ้นมาน่ะ เอ๊ะบอกมัน คุณไป บ้านมาทางนี้น้ำ
คนวันมาให้ก็เก็บเอาโลดแล้วเนาะ
ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้นะครับทางท่านเจ้าภาพครับผม ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมไปร่วมทานอาหาร ที่บ้านก็มาทางบ้านเจ้าภาพนะครับผม วันนี้ดีแซ่บๆทีเดียวนะฮะ
ให้ภาพบรรยายนะคะ
และลูกหลานครับผมถ้าวางดอกไม้จันทน์แล้วอย่าลืมช่วยกันเก็บ ของด้วยนะครับ
ที่งานฌาปนกิจ
เก็บเก้าอี้นะครับผม
หลานเขยนะคะ นายวีระพลสิงห์มีค่ะ สุดท้ายก็ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องลำจวนจนจวนค่ะ
ในวันนี้ก็จะมีพิธี ตั้งบุญคุณใช่ไหมครับที่บ้านเจ้าภาพนะครับผมต่อไปก็เชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านประธานในพิธีครับผมท่านภูมิจักรของศรีนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนศิลาครับผมท่านผู้อำนวยการศักรินทร์ภาษีนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมที่ เดินทางมาร่วม
ก็เป็นธรรมดานะคะ
อนุโมทนาและสนุกการเป็นโค้งสุดท้ายให้กับผู้วายชนนะครับผม
เกิดแก่เจ็บตาย
ท่านที่จะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับท่านไหนที่ไม่รีบก็
เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แต่ว่าในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่
มาร่วมรับประทานอาหารที่บ้าน
เราได้ สร้างคุณงามความดีไว้ แค่ไหนเพื่อที่จะให้
เจ้าภาพก่อนนะครับในวันนี้แล้วก็จะมีพิธี ตั้งบุญคุณ
ผู้ที่ยังมีชีวิตได้ระลึกถึงคุณงามความดีของเราใช่
นะครับ ได้มีการ สวดตั้งบุญคุณก่อนนะครับ
นายวีรพลสิงห์มี
ขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ท่านได้ทำความดีต่อสังคมไว้มากมายถึงแม้ว่าจะมีร่างกายที่
นะครับ นั่งใกล้นั่งไกลนะครับที่มา ร่วมแสดงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันในครั้งนี้
มีความพิการ ครึ่งตัวนะคะ แต่ว่าท่าน ก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้ให้แก่ชุมชนไว้เป็นตัวอย่างให้แก่
สำหรับช่วงนี้กับผม เพื่อพิธีการในงานฌาปนกิจคุณวีระพลศรีมี
เยาวชนนะคะ
นายเจริญสิทธิ์โต่ภาขอจบลำดับขั้นตอนเพียงเท่านี้ครับผม
ดังที คลิปที่ผ่านมาที่ได้
ขอบคุณครับ
บรรยายถึงประวัติ นายวีรพลสิงห์มีนะคะ ซึ่งเป็นหลานเขยของลำจวน อันนี้คุณแม่ของ ผู้เสียชีวิต แม่ของหลานเขยนะคะ แม่ของวีรพลนะคะ
ที่ตัวหน้าไป
ให้ภาพบรรยายนะคะ
เอาตัวหน้ามา ไปดูหน้าศพหรือยัง นะ ดูหน้าศพหรือยัง ดูแล้วมา จะได้ช่วยงาน
ก็เอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องลำจวนจนจวน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ